สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับสู่เกม War Z Server COOLz นะครับผมขอเริ่มทำคลิปใหม่นะครับ เพราะว่าคลิปเก่ามันอัพไม่ต่อเนื่องนะครับผมก็เลยขอทำใหม่หมดเลยนะ ก็คือจะแจกของใหม่นะตั้งแต่ beginner ที่สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็เซิร์ฟ1 2 3นะครับแจกแค่3เซิร์ฟนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปแจกกันดีกว่านะครับ ก็ 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ค่อยว่างนะครับ เลยไม่ได้ทำคลิปให้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวผมขอทำใหม่เลยเนาะก็ถ้าคลิปยาวก็ ดีนะผม เพราะว่าหลายคนอยากให้คลิปยาวๆนะ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ทำให้นะ บางทีต้องตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างใช้เวลานะครับ ใครที่สนใจเล่นเซิร์ฟนี้นะครับผมก็กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ เล่นได้ทั้งสายฟรีและสายเติมนะครับผม เล่นได้2ฝ่ายนะครับผม ใครสนใจมาได้นะ โอเคผมขอเปิดตรงนี้แป๊บ ไม่ใช่พิมพ์เวลาตอนเช้านะครับ เฮ้ยผมเล่นเป็น ID Dev นะครับ เดี๋ยวเปิดคอร์ดแป๊บ ก็แจกเหมือนเดิมนะครับ แจกเป็นกล่องนะ103ใช่ไหมว่า น่าจะนี้นะครับซูเปอร์ซอมบี้ โอเคเดี๋ยวเราแจกเลยดีกว่าเนาะ แล้วผมขอแจกเป็นเซต50ด้วยเนาะ เซิร์ฟละ10เซตแล้วกัน เซิร์ฟละ10เซตก็จะได้อยู่ทั้งหมด30เซตนะ30เซตผมก็ใส่อยู่นะ ก็มีระบบบอกด้วยนะครับว่า ของเวลอะไรนะครับ แล้วก็เขียนว่าเป็น50เก่าอะไรอย่างงี้นะครับ เขียนไว้ล่างขวานะครับ โอเคเดี๋ยวไปคุยคอยกันเนี่ย ฮัลโหลใครอยากได้ของมั่ง มีใครอยากได้ของไหม เดี๋ยวผมขอดึงผู้เล่นนะครับ
ขอบคุณครับแอด ก็เนี่ย
เกิดดึงแป๊บนึงนะครับ
อะไรครับ
เรียกของอะไรครับ
อะ
อยากได้ของกันไหมอยากได้ของกันไหม
เฮ้ยแอดแจกของแอด
เงียบเงียบเงียบกันเงียบเงียบกันเงียบเงียบเงียบจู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 กัน
ขอเราพูดไปหน่อยดี
โอเคเดี๋ยวแจกเซต55เซตแล้วก็กล่องโอเคไหม
โอเคครับแอด
โอเคยืนมานี่ยืนเรียงตรงนี้ยืนเรียงตรงนี้
ไหนห้องเลยนาย
มายืนเรียงกันมายืนเรียงตรงนี้ยืนเรียงตรงนี้ ยืนเรียงยืนเรียงยืนเรียงใครล้ำผมขอเตะออกจากเซิร์ฟนะ
นาย
ยืนเรียงยืนเรียงยืนเรียง ยืนเรียงไว้ยืนเรียงไว้ยืนเรียงไว้
ไหนก็ห้องเลย ไหนก็ห้องเลยนาย
ขอดึงคน กดตัวทีค้างไว้ใครอยากให้ดึงอ่ะ
พี่ผมขอของหน่อยผมสมัครมาใหม่
แอดครับแจกของหน่อยครับแอด
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่เดี๋ยวไม่แจกของนะเดี๋ยวเตะออกเซิร์ฟนะถ้าไม่มาอยู่อยู่อย่างงี้นะอยู่อย่างงี้นะ
ไหนห้องเลยนาย
อยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้ห้ามออกมาอยู่เฉยอยู่เฉยเฮ้ยใครออกมาอยากมามาอยู่นี่อยู่เฉยอยู่ตรงเนี้ยห้ามออก
ห้องนี้นาย
อย่าออกไปดิอย่าออกไป
นอกรั้ว ห้ามออกนอกรั้วออกนอกรั้วเตะนะ เตะออกเซิร์ฟนะ
ครับครับ
ไหนนายนายไหน
อยู่เฉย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 
แอนนู่นมันออกนอกไอ้รั้วแอน
ครับผมครับ
ห้ามออกห้ามออกห้ามออกนิ่งนิ่ง
มาเลย
เดี๋ยวแจกแล้วกันอย่าเพิ่งเดี๋ยวบอกให้วิ่งค่อยวิ่งนะ เฮ้ยออกไปกลับไปก่อน โอ้ ก็กล่องเดี๋ยวเราแจกก่อนนะครับ
โอ้แอดมันมีตัววิ่งเร็วนะแอดมีคนวิ่งเร็วแอด
อย่าวิ่งนะใครวิ่งมาเก็บก่อนผมเตะออกจากเซิร์ฟนะ
ไหนห้องนี้นาย
ไม่เป็นไรใครวิ่งมาผมเตะออกจากเซิร์ฟเลยนะ ใครวิ่งก่อนผมขอเตะออกเซิร์ฟนะ
แอดมันดูตัวมีคนวิ่งเร็วแหมแอดมันที่โกงเกินมีคนวิ่งเร็ว
เออห้องนี้นาย
แม่งกลัวแม่งกลัวของเยอะของเยอะ
อ่ะ ครับครับเฮ้ยนายคนนี้เข้ามาไหม เนี่ยครับออกไปอ่ะแอด
เดี๋ยวผมแจกบอสด้วยแล้วกันทั้งสองสามตัวนะครับ
แค่มีแต่คนออกไป
แอนมีคนออกไปแอน
ใครเก็บของโดนเตะแน่
คนออกไปอ่ะ
แอด
เขาไม่เล่นหรอกเขานี่ไงอยากฟาร์มไง
แอดเลยขึ้นไม่ได้มาแอดเหรอ
ขอเก็บคืนกล่องหนึ่งนะครับ
นายครับขอของหน่อย
แอด
ไป
ใจดีขอของหน่อยครับ
แอนมีคนไปแอน อะไร แอนมีคนไปนะแอน
คนไปเหรอ
แจกของหน่อยสิครับโอ้กินโอเวอร์วอตโอ้แอด
ไปแล้วหนึ่งบินไปแล้ว พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
ขอครับ
พร้อม
หนึ่งสองสามวิ่งเลยวิ่ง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  <laughs> ยันเก็บนะครับเดี๋ยวขอเสกบอสนะครับ
มาเลยมาเลย
โอ้อึดมาก หาตัวอะไรแล้วกัน โอเค <laughs> วงแตกนะครับผม โอ้โหยิงกันมันเลย โอเคขอแจกประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปเซิร์ฟเบิร์นต่อนะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอไปแจกพวกที่ไม่ได้มาฝั่งนี้นะ
นะครับผมไม่ได้ของเลยแอดใจดีจัง
เอาสัก
แอดใจดีจังผมไม่ได้หัวเลยแอด
คนละ 5 กล่องเนาะ โอ้ยค้างค้างค้าง
ผมไม่ได้เซ็ต5 ที
โอเคแล้วก็อีกคนหนึ่งฝั่งนู้นนะครับ
แอดครับผมไม่ได้ครับแอด
เฮ้ยเดี๋ยวผม
แอดคนละสองครับ
ไปฝั่งไหนดีฝั่งนี้ด้วยกันเนาะ
แอด
เดี๋ยวฝั่งนี้สองเอ้ยอีกคนนี้พอนะครับ
แอดถ้าเกิดแอดเขาไม่แจกเองก็เดี๋ยวเขาแจกเองหรอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟอื่นกัน เอ้ยค้างค้าง
แอดครับขอของหน่อยครับขอใหม่หน่อยครับ
แอดครับไปไหนแล้วครับ ขอบคุณมากครับแอด
โอเค เดี๋ยวเราไปเซิร์ฟอื่นต่อนะครับ ก็ถ้าเผื่อไม่ได้อัพคลิปต่อเนื่องนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับมีธุระเล็กน้อยนะครับผม ก็วันหลักๆที่อาจจะไม่ได้ลงก็เป็นวันอังคารนะครับวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ลงนะ มี2วันนี้นะครับ ค้างอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวจะ2ต่อเนาะ ใครที่สนใจนะครับก็กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับตัวดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปใครสนใจที่อยากเล่นนะครับก็มาได้นะครับผม สายฟรีสายเติมได้หมดนะ ไม่เป็นต้องเทพทูนะครับก็เทพได้นะ ของฟาร์มนี่เวล 8.3 นะครับ เราเท่าเซต50ทูอะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้พูดนานนะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีนะครับ โหลดนานนะเนี่ย คอมเริ่มไม่ไหวแล้วช่วงนี้
นายมีของเราเปล่านาย มีของเปล่านาย เดฟไอ้สัตว์เดฟ
มีใครอยากได้ของเปล่า
ผมครับ
เดี๋ยวนิ่งๆกดตัวทีค้างไว้กดตัวทีค้างไว้กดตัวทีไว้
ผมครับผมครับ
โอเคเดี๋ยวเราดึงคนมาก่อนนะครับ
นะครับวันนี้ผมมาเล่น วันนี้ครับ ผมขอหน่อยครับ
เด็กจะดึงดิโฮกำลังฟาร์มเลยเด็ก
ขอหน่อยครับ
แจกของเอาป่ะล่ะ
เอาแต่ผมเก็บไม่ทันหรอกเขาแจกเขาไปเถอะผมเก็บเขาไม่ทันหรอก
แอดดึงผมหน่อย แอดดึงผมหน่อยผมเพิ่งมาเล่นได้
ครับพาผมไปนะ
อุ้ยขอบคุณครับแอด
ถ้ามันหนุกชวนเพื่อนมาเล่น
ไอ้ครับอยู่ด้านบนน่ะ
ผม
เราขึ้นไปไงอ่ะครับพาผม
เติมหรือเติมแอด
แอด
ได้บอสไหมอ่ะ
เงียบเงียบเงียบก่อนเงียบเงียบเงียบจุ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 ก่อนเงียบเงียบก่อนเงียบเงียบ
ไอ้ครับ
ผมเก็บไม่ทันหรอกแอดให้เขาไปเถอะ
ครับพี่ไอ้ครับของ
ผมไม่ได้ฟาร์ม
มารวมตรงนี้มารวมตรงนี้มารวมตรงนี้มานี่ทำมานี่มานี่ลงมาลงมาลงมา มาเอาเนี่ยเอาหลังชิดกำแพงเงี้ยเอาหลังชิดกำแพงเอาหลังชิดกำแพงให้หมดเลยโอเคเราอยู่เฉยๆนะ
เอ้ยอะไรนะพี่นัท
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวไปอยู่ชิดกำแพงใครไม่อยู่ผมเตะจากเซิร์ฟนะ
เอาพี่ผมไม่มี
ผม
เตะออก
เซตอะ
เตะนะ
เซิร์ฟเลยครับเตะออกเซิร์ฟเลย
เตะนะขอเตะออกนะใครไม่ฟังนะครับขอเตะออกเซิร์ฟนะ
นับเลยครับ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 เตะเลยครับเตะเลย
ใครไม่ฟังเตะออกเซิร์ฟนะครับใครไม่ฟังเตะออกเซิร์ฟเอาหลังชิดกำแพงนะ แบบหลังชิดกำแพง
กำลังไปแอดกำลังไป
ของครับ ไม่มี
แอดกำลังไป
โอเค
กำลังไปกำลังไป
ไหนใครอยากให้ดึงนะ
11 แล้ว 11 แล้ว
นี่แอดอยู่นี่
11 แล้วผมครับ ไกลๆเลยครับ
โอเคเอาหลังชิดกำแพงหลังชิดกำแพงหมดหลังชิดกำแพง
ยิงอยู่
ครับได้ครับไม่นานนะคุณพี่ครับพี่ได้ถ่ายทอดสดไหมเนี่ย
โอเค เงียบๆก่อนเงียบๆก่อนเงียบๆก่อน
พี่ได้ถ่ายทอดสดไหมเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
ถ่ายเลยพี่ถ่ายผมอยากล
<laughs> ถ่าย
งอ่ะ
เดี๋ยวแจกให้นะเดี๋ยวบอกให้วิ่งค่อยวิ่งนะถ้าเพื่อวิ่งมาเนี่ยขอแบนขอเตะจากเซิร์ฟนะ
ครับครับ ครับครับ เฮ้ย
บอกให้วิ่งค่อยวิ่งนะ
โอ้บอสพี่
ครับบอสพี่ยิงดิบอสพี่ยิงดิ
บอสยิงบอสก่อน
กี่กล่องพี่ ต้องยิงไม่ต้องยิงพี่
ช่วยยิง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 แอดไม่ได้เสกปืนมาช่วยยิงเอา
บอสพี่
นั่นแหละ
อย่านะอย่าวิ่งนะ กล่องมีอยู่100กล่องนะเราจะแจกเซต50ด้วย10เซต
ได้
เมื่อกี้ผมแจกผิดนะครับผมว่าแล้วทำไมมันเหลือ 25เซต
ไหนอ่ะแอปเป็น50ทีป่ะ เอาลงเซิร์ฟพี่เอาลงอันยูทูบด้วยพี่เอาลงยูทูบ
<laughs> ลง YouTube ด้วยพี่
พี่อย่าเพิ่งนะผมซื้อกระเป๋าก่อน พี่ผมดูเซิร์ฟพี่ทุกวันอ่ะ
ยังพี่หมดยัง
ผมดู
ลงหาพ่อเหรอ
อย่านะอย่านะอุ้ย
ครับ
โอเคแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้จะบังนี่ จุบุจุบุ เลยไหมครับเอาเลยไหมครับ เอายังแอด
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง นับเดี๋ยวนับนะ1 2 3เอาเลยเลยเก็บเลยเก็บเลย โอเคเดี๋ยวเราต้องมีอุปสรรคเล็กน้อยนะครับผม1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว6ตัวพอนะครับ เรามีอุปสรรคนะครับผม ใครเก็บเพลินก็ตามยถากรรมนะครับ something like that <laughs> โหแต่ละคน อ้าวค้างแล้ว1นะครับเลือดเหลือ38ด้วย อ้าวอีกคนนึง อีกคนนึง ลาก่อยครับตาย <laughs> เหมือนผมมาทรมานเขายังไงไม่รู้นะครับ ผมใส่เสกเยอะเกินนะขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเซเว่นต่อนะครับ
เอาพี่แอฟแจกอีกหน่อยพี่แอฟ
แอปขอเซ็ต50ได้ปะ
เดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบาย
ได้แต่หัว แอปขอเซ็ต50
ผมไม่ได้เซ็ต แอด
เดี๋ยวผมสุ่มผู้โชคดีดีกว่าเอาเซต150ไป1เซตเนาะ หาโค้ดแป๊บ หาได้ก็แจกให้นะครับหาไม่เจอก็อดแดกนะครับผม ก็หาแป๊บ เดี๋ยวไปเซิร์ฟ3ต่อนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มแจกด้วยกันเนาะเป็นเซต150นะครับเดี๋ยวผมไปเซิร์ฟ beginner นี่แหละบนเซิร์ฟปกตินะครับ เดี๋ยวทิ้งให้เขาเก็บเนาะ เดี๋ยวไปเสกข้างในเกมเอ้ยจะลืมแบนเป็นโนแลนะครับเสกไม่ได้ ต้องแจกเซิร์ฟฟาร์มอันนี้ผมแจกเซิร์ฟ3เนาะ แจก1เซตพอละ ปรับเวลาแป๊บ ฮัลโหลมีใครอยากได้ของฟรีเปล่า
ฉลามเล็ด
ฮัลโหล มีใครอยากได้ของเปล่า
อยากเช็ดฟาร์ม
ฮัลโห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 ล แอดมินมาแล้วฮัลโหลสนใจแอดมินหน่อย
ฉลามเล็ด
เดฟเวอร์เดฟเวอร์
แอดมินมาแล้ว
เอ๊ะขอของหน่อย
ไปรับที่หนะครับ
แอดลากผมมาเลยวะนี่แนะ
เอาลากมาทำไมนี่จะไปตรงนู้น
แอดไปดิแอด
ใครอยากเล่นกิจกรรมมาเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแจกของ ใครไม่เล่นเดี๋ยวไปเซิร์ฟเวอร์เลย
เล่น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 
เล่นเล่นเล่น
เล่นครับเล่นเล่นครับเล่นก็เล่นครับ
เงียบเงียบเงียบก่อนเงียบก่อนไม่เงียบไม่เล่นไม่เงียบไม่เงียบไม่เล่นไม่เงียบไม่เล่นนะ เงียบเงียบก่อนเงียบเงียบเงียบดีมาก ใครอยากเล่นมาเอาหลังชิดกำแพงตรงนี้มาหลังเอาเนี่ยเอาหลังชิดกำแพงตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่ผมอยู่เนี่ย
แอดเล่นแอด
มานี่มานี่วิ่งมาผมเนี่ยมาเอาหลังชิดกำแพงตรงเนี้ยมาเอาชิดให้หมดเลย เดี๋ยวใครไม่ฟังขอเตะออกเซิร์ฟนะใครไม่ฟังขอเตะออกเซิร์ฟ
แอดอาคลิปป่ะแอด
ไม่ได้อัดไม่ได้อัด
นี่อัดว่าแอด
เอาหลังชิดกำแพงให้หมดเอาหลังชิดกำแพง ใครไม่เอาหลังชิดกำแพงเอ้ยใครไม่เอาหลังชิดกำแพงเดี๋ยวเตะออกเซิร์ฟนะ ใครอยากเล่นกิจกรรมต้องเอาหลังชิดกำแพงนะครับ
แอด
ผมเสกโค้ด150ครับ
แอดอยากได้ซอง
150ทำไมไม่ได้วะ อ้าวเป็นเซตนี้ซะงั้น
แอดอยากได้
จำโค้ดไม่ได้ครับ
ผมอยากได้เซต50อะแอด
งั้นเดี๋ยวผมลองเสกตัวแบบ
ได้เซต150อ่ะ
โอเคได้อยู่นะครับ
แอดบอกว่าเงียบแอดบอกว่าเงียบ
อะไรเชียง
บอกว่าเงียบ
ดึงหน่อยครับ ดึงนะครับ
อันนี้
ดึงนะครับแต่ออกไปเนี่ยไอ้ลุงหน้าเนี่ยโอ้
เฮ้ยมันชิดกำแพงดิ
โอ้เดี๋ยวพี่แอดไม่แจกเงียบไว้
ปากข้างนี่เงียบ
เกาะมันอะไรวะเนี่ย
มันยืนชิดกำแพงกันดิเฮ้ย
ไม่แจกนะเว้ย เฮ้ย
ผมจำเกาะไม่ได้ครับขอไฟด้วยเดี๋ยวแจกแค่นี้แล้วกันเนาะ
เฮ้ยอย่าวิ่งตามไป
นิ่ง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 เซิร์ฟนี้คนเยอะนะขอแจก15เซต เดี๋ยวใครไม่ฟังเตะออกเซิร์ฟนะใครไม่ฟังขอเตะออกเซิร์ฟ
เตะเลย
ขอรอบสุดท้ายแล้วใครไม่ฟังขอเตะออกเซิร์ฟนะ
ได้ครับเตะออกเลยพี่
เงียบเงียบเงียบเดี๋ยวแจกให้กันนะ
อย่าบังดิอย่าบังดิ
ยืนชิดไว้ยืนเลี้ยงยืนเลี้ยงอย่าล้ำหน้าอย่าล้ำหน้าใครล้ำหน้าเตะนะโอเคนิ่งๆเป็นภาพที่สวยนะขอถ่ายรูปกันรูปนึงขอถ่ายรูปกันขอถ่ายรูปกัน
แอดมีคนบัง
เอาลงยูทูบพี่เอาลงยูทูบด้วย
โอเค ไปยืนหลังให้หมดนะโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
แอดมีคนบังเนี่ยผม
เดี๋ยวบอกให้วิ่งค่อยวิ่ง
แอด
ใครวิ่งมาเก็บขอเตะนะ ไปแล้วหนึ่งจังหวะเนี้ย
เตะเลยแอด
เตะเลยเตะเลยเตะเลย
แอดมีคนบังอ่ะแอด
ใครอยากวิ่งอีกใครอยากวิ่งอีกเตะออกหมดอะ
ไม่เล่นไม่เล่นนะอย่างนี้
ไม่เป็นไรผมเตะออกเซิร์ฟได้ปล่อยไปใครวิ่งออกมาออกมาเลยเดี๋ยวเตะออกจากเซิร์ฟเอง
เอาแล้วยังไปแล้วนะ
เดี๋ยวใครมาเตะออกเซิร์ฟนะ
โอเคโอเค
โอ้มันยืนแบบนี้ไม่อยากจะเล่นนะ
แอดอยากได้ปืน50อ่ะแอด
ไปแล้วยังแอดแจกลูกซองนี้สัก10 บอกแล้วก็ธนู
โอ้โห
บอกแล้วก็
ถ้าแบบนี้ไม่อยากจะเล่นเลยดูแต่คนยืนบัง
สองบอก
แอดเตะสามคนนี้หน่อย
อย่าฟันดิอย่าฟัน
แอดสามคนข้างหน้าผมเนี่ยผมโดดอยู่เนี่ย
เอายืนชิดกำแพงดีๆเร็วๆเดี๋ยวเตะออกเซิร์ฟนะเตะจริงๆนะรอบเนี้ย เตะจริงๆนะใครรับหน้าเตะนะครับ
แอดสามคนนี้มึงไม่ฟังกันเตะ
ไหนๆคนก็เยอะนะเซิร์ฟนี้ผมขอแจกเยอะๆนะครับ
เตะเถอะแอดเนี่ยสามตัวเนี้ยเนี่ย
แอดเนี่ย
พี่
แจกเพลินอีก50กล่อง
ทำไมใจยากจัง
สองตัวนี้
มันไม่คิดจริงๆแอดบอกให้มันหยุดพูดดีแอด
เงียบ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 ใครเปิดไมค์แบน เงียบเงียบอย่างนี้แหละใครเปิดไมค์ขอแบนนะ
ครับ
เงียบเงียบไปเงียบเงียบไปเดี๋ยวบอกให้เริ่มไปเริ่ม รอฟังเสียงดีๆพอ เดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อนอย่าพูดเงียบๆจะดับจะดับดีมาก ดีมากเด็กๆโอเค
ขออย่ายิงเลยดิครับ ยิงอย่ายิง อย่ายิง
นิ่งๆนะใครพูดแบนนะ ต้องโหดเข้าไว้นะความจริงไม่ได้โหดหรอกขู่ไว้งั้นนะผมไม่กล้าแบนหรอกนะครับ
เอายังไง
อย่าเพิ่ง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 
แอดมีบอส
เอ้ยอยากได้ว่ะ แอดเดี๋ยว
เริ่ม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  เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไปดิ ไม่เอาเว้ย
โหผมกลัวกระตุกจังเลยขอบินนะครับผม โหดูดเพลินมากนะครับ สงสัยบอสไม่สะใจนะครับ ประเด็นไม่ค่อยอยากเสกเยอะนะครับกลัวค้าง ไปแล้วนะครับหนึ่งคน กำลังจะบินคนที่สองนะครับ ค้างไปแล้วหนึ่งคนเซต50แตกนะครับคนแรกนะครับผม โหบอสเยอะเกินนะครับค้างตาย บาดมากนะครับผม โอ้โหคนวิ่งเยอะจังเลย ก็ใครสนใจเล่นเซิร์ฟนี้นะครับก็กลุ่มอยู่ใต้คลิปนะครับ ใครสนใจก็มาได้นะ สัมผัสได้ถึงความหน่วงนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอลองเสก150มาแป๊บ ผมจำโค้ดไม่ได้นะครับ
แอดไปแล้ว
แอดยังไม่ไป
เอาแอดไปไหน
โอ้แอดผมไม่ได้อะไรเลยอะ แอดผมไม่ได้อะไรเลยแอดแย่งผมกันอะ
แอด
แอดครับแอดค่ะผมออกจากเซิร์ฟผมยังไม่ได้อะไรเลยแอด
จำไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวทิ้งให้แป๊บ
เย่ได้เว้ย
ก็เหลือ150กล่อง เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวให้หมดเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขออีก50กล่องอันนิ่ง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 เอาหลังชิดกำแพงก่อนหลังชิดกำแพงก่อนไปชิดกำแพงก่อน เอาหลังชิดกำแพงใครไม่ทำตามขอเตะออกเซิร์ฟนะ เดี๋ยวอีก50กล่องพอแล้ว
แอดไล่แล้วกลับไปยืนกลับไปยืนเดี๋ยวแอดเตะนะโห
โอ้พี่โดนัทอะ
เอ้ยยืนติดฟ้าดิโหจะยืนบังพอดี
เอาอีก50กล่องแล้วก็บอสอีก10ตัวพอปะ
เดี๋ยวเก็บของก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอสเอสเอสเด็ก
แป๊บนึงแป๊บนึง
แอดจีผมจะหมด
กลับไปแล้วแอดกลับไปแล้ว
พร้อมเอาเลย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  รังแกคนในเซิร์ฟตัวเองมันสุดยอดจริงๆนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับแต่ของ ก็จะมีค้างนะครับเป็นบางตัวนะครับผม เพราะผมอาจจะค้างเองนะครับ โอเคก็